เวลารถไฟสวนกันหรือว่าแมงบงนี่เนาะงามขนาด แมงบงสุดที่รัก งามขนาดเลย
โอ้สวยงามเนาะสวยงามอลังการขนาดทุกคนเนี่ย
ไม่มีอะไรจะบรรยาย สวยงาม โน่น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 สูงขนาดละกะโอ้เส้นทางด้านล่างนี่ก็รถติดขนาดเนาะพี่น้อง
อ๋ออลังการเลย
ขวามืออะติดหนึบเลย มองนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วเนาะพี่น้องเป็นสะพานช่องนนทรี อันนี้เป็นอาคารสาทรสแควร์เนาะเป็นอาคารสำนักงานสูง สี่สิบเอ็ด ชั้น
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องลุยสไตล์ลาวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะบ่าวลาวจะพาทุกคนไปเบิ่งสถานีช่องนนทรีเนาะที่ข้าพเจ้าได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่เพิ่นรีวิวเกี่ยวกับช่องนนทรีนี่โอ้สวยงามยิ่งใหญ่อลังการเพราะว่าเขตดังกล่าวมันเป็นเขตที่แบบว่าจุดใจกลางทางด้านเศรษฐกิจเนาะมันจะมันจะมีโรงโรงแรมแล้วก็ศูนย์การค้าอย่างตึกใหญ่โตมโหฬารอ้อมรอบด้วยนะคนถือว่าสวยงามแล้วก็จะมีเส้นทางรถเส้นทางรถไฟเนาะวิ่งไปตามห้องของตึกโอ้สวยงามที่สุดทุกคนก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจเนาะอันที่น้องพิมพ์นะคือช่องเพิ่นก็จะแม่นพิมพ์ Channel เนาะที่ได้รีวิวเกี่ยวกับช่องนนทรีแล้วก็บริเวณอ้อมรอบแถวเขตช่องนนทรีโอ้ถือว่ายิ่งใหญ่สวยงามทุกคนข้าพเจ้าเห็นแล้วก็ได้มาแชร์แบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะบ่หลายอย่างห้างทุกคนเว้าไปหลายมันก็ยืดกันยาวเนาะเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเวลาเราไปติดตามชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยทุกคนว่ามันจะสวยงามส่ำใดเนาะอยู่ในเขตนี้เนาะเขตสถานีช่องนนทรีนี่เนาะไปยาวพร้อมกันเลยทุกคนไปไปเลยพี่น้องปาโถโอ้สุดยอดเลยทุกคนโอ้มีสะพานแก้วอีกเนาะสุดยอด
โน่นอยู่ชั้นบนโน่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 น
ว้าสวยงามขนาดทุกคนเลยไหม
โน่นสูงขนาดละกะ สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเนาะตอนนี้พิมก็อยู่ที่สถานีช่องนนทรีย์อ่ะ
สบายดีสบายดีสบาย
รู้สึกว่ามันมืด อ้าวงามขนาดพี่น้อง
โอ้สวยงามเนาะสวยงามอลังการขนาดทุกคนเลย
เคยมาแล้วเทื่อนึงแต่ว่าบ่เคยนั่งแล้วก็ถ่ายภาพช่องนนทรีย์จักเทื่อเนาะมีแต่เขาตึกมหานครสกายวอล์กเลย สวยมาก
โอ้อลังการเลย
เมื่อก่อนพิมก็เคยมาสถานีนี่ครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เคยย่างสำรวจหรือว่าถ่ายวิวต่างๆ เพราะว่ามาฮอดแล้วก็ขึ้นไปตึกมหานครเลยเนาะเพื่อที่สิขึ้นไปชั้นบนสุดของตึกหั้นนะก็เลยว่าบ่ได้สำรวจข้างล่างว่าเป็นจั่งใดบัดนี้มื้อนี้มาก็เลยว่างามขนาดเนาะบ่ได้เห็นว่าสถานีใดงามขนาดนี้เนาะ สถานีช่องนนทรีย์ก็เป็นเอ่อรถไฟสายสีลมเนาะก็คือสายสีเขียวอ่อนเนาะพี่น้อง
สายสีลม
ยกระดับแบบคล่อมคลองช่องนนทรีย์เหนือถนนนราธิวาสราชนครินทร์เนาะเป็นเอ่อในเขตพื้นที่บางรักกรุงเทพมหานคร เวลารถไฟสวนกันหรือว่าแมงบงนี่เนาะงามขนาด อ่าพี่น้องท่านใดที่ว่าอยากมาก็บ่ยากเนาะสายสีลมเนาะเป็น บี ที เอส สายสีลมสีเขียวอ่อนเอ่อปลายทางก็อยู่ที่บางหว้าเนาะพิมพ์นั่งมาจากบางหว้านะแล้วก็มาลงอยู่ที่สถานีช่องนนทรีย์
อืม
มันจะมีศาลาแดงไกลๆกันนี่เนาะสายสีลมก็ไปฮอดสถานีสนามกีฬาแห่งชาติเนาะแล้วก็ยังอ่าสามารถต่อสายสุขุมวิทก็คือเปลี่ยนขบวนอยู่ที่สยามพารากอนเนาะสถานีสยาม เปลี่ยนไปเป็นเอ่อ บี ที เอส สายสีเขียวเข้มก็ได้เนาะด้านนี้ก็เป็นตึกมหานครเนาะพี่น้อง
มหานคร
เราสามารถลงสถานีช่องนนทรีย์แล้วก็ย่างเขาสกายวอล์กเขาไปตึกมหานครถ้าว่าสิขึ้นไปชั้นบนเนาะพิมพ์บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นยังมีโปรโมชั่นหรือบ่เนาะคนละสี่ร้อยสี่สิบบาทหั้นนะวันจันทร์ฮอดวันพุธหั้นนะหรือว่าพฤหัสนี่แหละจำบ่ได้นี่เราย่างลงบันไดเลื่อนจากตึกแรกนี่ไปด้านหลัง
อ๋อ
พี่น้อง
โอ้
นี่วิวมองนี่งามขนาด
ว้าวสวยสวยสวย สุดยอดเลย
คิดไรจะหน่อยค่ะ เขาเอาไห้เนาะ นี่แหละ อ้าวรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว นี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
แมงบงสุดที่รัก งามขนาดเลยไม่มีอะไรจะบรรยาย สวยงาม
สุดยอด สุดยอด
มหานครสกายวอล์กกาตึกนี่นะเนาะที่ว่าพิมพ์ตอนนะพิมพ์มาขึ้นนะนะ โน่นอยู่ชั้นบนโน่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 น
<laughs>
โน่น
โอ้ สวยงามสุด
สูงขนาดแล้วก็ บ้านว่าเวลาขึ้นลิฟต์นะใจสิขาด สีสันสวยงามเนาะผลเหตุเป็นสีน้ำเงินน่ะ ก็เป็นไดมอนด์เนาะ อันนี้เป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อกับ King Power เนาะ เป็นตึก King Power มหานคร แต่เฮาผ่านตึก ด้านหน้านี่ก่อนแล้วก็ลงบันไดเลื่อน
โอ้
มื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยแจ่มใสปานใดเนาะพี่น้อง บางครั้งก็มืด บางครั้งก็สว่าง
สุดยอดเลย
แถวนี้ก็เป็นใจกลางธุรกิจเนาะ โรงแรมก็หลายพี่น้อง มีแต่ดังๆทั้งนั้นเลยที่พิมพ์เห็นเป็นตึกอาคารใหญ่ๆทั้งนั้น เดี๋ยวพิมพ์สิถ่ายทุกมุมในสถานีช่องนนทรีเนาะ บ่ว่าเหนือตกใต้จั่งซี้ พิมพ์สิถ่ายให้มันเบิดเลยเนาะพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องได้เห็น พิมพ์เองก็กำลังมาเห็นมื้อนี้แหละวะ แต่ว่าเคย นั่งสถานีนี่ แต่ว่าบ่เคยถ่ายจักเทื่อเนาะ เคยถ่ายแต่ชั้นบนของ King Power มหานครพู้น หม้องกลางที่เราเห็นนั่นเป็นคลองเนาะ เพราะว่าเพิ่นสร้างโตสถานีคล่อมคลอง เดี๋ยวพิมพ์สิลงบันไดเพื่อไปถ่ายด้านล่างถนนนี่เนาะ แล้วก็ขึ้นบันไดอีกฝั่งนั่นเพื่อที่สิออกไปทางเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือสะพานช่องนนทรีเนาะ ตรงกลางอะนะ มันจะเป็นเชื่อมต่อกับรถอิหยังเขาเอิ้นว่า บี อาร์ ที นะ
โอ้สวยสุดทุกคนเลย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศจากด้านล่างถนนเนาะ ด้านหน้าห้างของ
ยอด
King Power มหานคร เบิ่งคือมีการติดภาพรูปอาหารใน ข้างตัวอาคารเนาะ บ่รู้ว่าด้านในจะมีขายอาหารหรือเปล่า อันนี้พิมพ์ก็บ่ทราบเนาะ เพราะว่าบ่ได้ ศึกษาข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับ ด้านในของตึกนี้ เพราะว่าตั้งแต่โควิดมานี่ก็บ่เคยเข้าอีกเลยเนาะ เข้าตั้งแต่กุมภานะ ก็เลยบ่รู้ว่ามันด้านในมีหยังแหน่ เดี๋ยวสิขึ้นบันไดไปทางอัน สะพานนะเชื่อมต่อระหว่าง บี ที เอส กับอันเขาเอิ้นว่า บี อาร์ ที นะ เป็นรถด่วนพิเศษ อันนี้ก็เป็นทางออกเนาะ ก็คือไป อาคารสาทรสแควร์ แล้วก็โรงแรม ดับเบิลยู กรุงเทพนั่นเองเนาะ เข้าไปด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นสกายวอล์กแบบล้อมกระจกใสด้านข้าง ก็เป็นโรงแรมใหญ่เนาะพี่น้องก็ระดับห้าดาวเนาะ โรงแรม ดับเบิลยู กรุงเทพ
ยอด
ตั้งอยู่ถนนสาทรเหนือ แขวงสีลม เขตบางรักนี่แหละ
โอ้สวยงามสวยงาม สุดยอดสุดยอด
ก็สวยงามเนาะพี่น้องถ้าว่าเอ่อเพื่อนๆคนใดที่ว่าเฮ็ดช่อง YouTube พี่น้องลาวเราก็สร้างเนาะที่ว่าบ่เคยมาสถานีนี้ก็แนะนำเนาะว่าสวยงามก็สามารถนั่งรถเอ่อสายสีลม บี ที เอส มาลงอยู่ที่อันช่องนนทรีเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่น้องไทยเราก็ได้เนาะที่ว่าบ่เคยมาเนาะเว้าถึงว่าท่านใดที่ว่าบ่เคยมางามหลายถ้ามาแล้วก็สิประทับใจเนาะแถวนี้อันนี้ก็เป็นสกายวอล์กตรงกลางเนาะพี่น้องตรงกลางด้านบนจะเป็นอ่ารถไฟฟ้าวิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นสกายวอล์กที่ว่าเพิ่นสร้างคร่อมคลองด้านล่างอะนะเชื่อมต่อกับรถด่วน บี อาร์ ที เนาะด้านหน้าเป็นรถด่วนแบบสีเหลืองนะคะรถบัสนะ
เออ
โอ้เส้นทางด้านล่างนี่ก็รถติดขนาดเนาะพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด โอ้เบื้องนี้รถ
ขวามือติดนึบเลยเพราะว่ามันเป็นสี่แยกเนาะมองนี่มองนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วเนาะพี่น้องเป็นสะพานช่องนนทรีหรือว่าขัวเนาะบ้านเฮาก็เป็นเอ่อขนาดใหญ่เนาะเป็นลานเลยแหละเพราะว่ามันสามารถเชื่อมกับตึกอาคารต่างๆแล้วก็ยังเชื่อมต่อกับรถเอ่อ
เบื้องทางนี้รถติด พิลึกเลยนะทุกคนเนาะ สุดยอด
บี อาร์ ที เนาะเป็นรถด่วน บี อาร์ ที ทุกคนก็มักมาถ่ายภาพมองนี่แหละพี่น้องมันเป็นจุดที่สวยงามนะบางคนก็มาตั้งกล้องจังซี่เนาะพิมพ์บ่ได้ตั้งดอกเพราะว่า <laughs> มาคนเดียวเฮ็ดจั่งใดก็ถ่ายแต่ภาพนี่แหละถ่ายตัวเองก็บ่ค่อยได้ขวามือหั้นนี้เนาะเป็นสถานีรถด่วนพิเศษ บี อาร์ ที เนาะเป็นรถบัสสีเหลืองคาดเขียวอะนะ สถานีช่องนนทรีก็เป็นใจกลางย่านธุรกิจถนนสาทรและสีลมเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อ
ก็รถไฟ
โดยรถโดยสารเมื่อกี้ที่พิมพ์บอกเป็น รถโดยสารด่วนพิเศษนั่นเองก็คือ บี อาร์ ที เนาะ สายสาทรราชพฤกษ์เนาะเป็นสถานที่สถานีสาทรนะนะ ก็เป็นเส้นทางสี่แยกสีลมถนนนราธิวาสและก็แยกสาทร นราธิวาสในพื้นที่แขวงสีลมเขตบางรัก
บางละ
เมื่อกี้เนี่ยเป็นสะพานที่ว่ายกระดับข้ามสี่แยกสาทรนราธิวาสเนาะ
เออรถไฟ
อันนี้เป็นอาคารสาทรสแควร์เนาะเป็นอาคารสำนักงานสูง สี่สิบเอ็ด ชั้น ตั้งกันอยู่หัวมุมของแยกสาทร นราธิวาสเนี่ยเนาะเขตบางรักนี่แหละใกล้กับสถานีช่องนนทรี
สุดยอด
รถบัสเหลืองๆข้างนั้นที่เราเห็นคาดเขียวนะเป็น บี อาร์ ที รถด่วนพิเศษเนาะพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นอาคารสาทรธานี ก็พิมพ์ก็ได้ถ่ายทุกซอกทุกมุมของสถานีช่องนนทรีเนาะถ้าหากว่าพี่น้องมีข้อมูลที่ถูกต้องก็สามารถแชร์กันได้เนาะใต้คลิป สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องขอขอบใจพี่น้องและที่ติดตามขอขอบพระคุณพี่น้อง ชาวไทยด้วยนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม บ๊ายบาย
อ้าวเป็นจั่งใดได้พี่น้องก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับวิดีโอการรีวิวช่องนนทรี ที่เราได้พาพี่น้องไปเบิ่งไปชมการรีวิวของน้องพิมพ์เนาะ ที่ว่ารีวิวโอ้สวยงามสุดทุกคนข้าพเจ้าเห็นก็โอ้อยากไปชมสัมผัสด้วยตัวเองแหละใจแท้เนาะแต่ว่า <laughs> เศรษฐกิจบ่พอทุกคนไปบ่ทันได้เทื่อเนาะเอาไว้มีโอกาสหน้าเนาะถ้ามีเศรษฐกิจเพียงพอแล้วเราจะไปไปชมด้วยตาตัวเองเลยทุกคนเนาะความสวยงามกับเมืองไทยความเจริญเนาะอยู่ในก็คืออยู่ในกรุงเทพมหานครเนาะสุดท้ายนี้เนาะก็จะบ่มีหยังหลายทุกคนเนาะก่อนจะจากพี่น้องไปเนาะเราก็จะขอขอบใจเนาะ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องของข้าพเจ้านะถือว่าเป็นช่องหากระสร้างใหม่บ่ทันมีคนติดตามหลายทุกคนเลยยอดไลค์ยอดแชร์ก็บ่ทันมีเนาะก็ต้องอาศัยพี่น้องแหละที่ดันให้เติบโตขึ้นไปเนาะในวันข้างหน้าได้เนาะก็จีบ่มีหยังหลายแล้วก็ถ้าถ้าไผได้เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าแล้วก็ติดตามให้ทางช่องของน้องพิมพ์นี่เด้อน้องพิมพ์ Channel หรือว่าสาวลาวนี่เนาะคลิปวิดีโอต้นฉบับเราจะได้แปะลิงก์ไว้อยู่ในใต้คอมเมนต์เนาะถ้าใครเข้าไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของน้องด้วยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย